ถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้องคะเลิกงานแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว คุณสามีก็ไปหาซื้อน้ำอัดลมพี่น้องคะมื้อนี้วันศุกร์เนาะมื้อนี้ สาวก็นั่งถ่ายในรถพี่น้องค่ะ มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องค่ะเบิ่ง เริ่มละลายแล้วนะคะ เริ่มยุบจักหน่อยแล้ว <laughs> ที่น้ำสิท่วมได้บัดนี้พี่น้องค่ะ มันไหลน้ำบ่ทันอ๋อได้บ่ตา
Ta emot här då. Ta låna.
โอ้ย ว่าไปซื้อน้ำมาสั่น ได้มาสองถุง ฝนยังตกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกฝนตกหนาว หนาวหนาวหลายอย่างมาก มื้อนี้ก็สิเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้คุณสามีเฮ็ดกับข้าวได้มื้อพี่น้องค่ะ เพิ่นก็เลยไปซื้อกันซอสกับไปซื้ออัน เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายมาทอดเองพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดเอง มันก็สิอัน ย่างเนื้อเพิ่นนั่นล่ะ กินสเต็ก สเต็กหมูบ่แม่นเนื้อพี่น้องค่ะ ซื้อเนื้อหมูมา เพิ่นก็สิเฮ็ดสเต็กหมู <laughs> ย่างเนื้อ โอ้ยหนาวหนาวพี่น้องค่ะ ฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วคุณฝนก็ได้ ตกลิ้นๆนี่แหละพี่น้องค่ะ เห็นปะฝนตกนะคะ ตกใส่หลังคา ไม่ยินเสียงสิขึ้นฮอดบ้านเนาะพี่น้อง ตกใส่หลังคาว่ะ โอ้ยน้ำท่วมน้ำท่วม โดมิน โอ้โอ้
Du skulle ramla.
มื่น
Sladda runt.
มื่นพี่น้องค่ะ รื่นนะคะ ถึงบ้านแล้วพี่น้อง
Här.
อ๋อ ได้เลย
Varning för chefen.
อ๋อ ก้อนหินก็หลายหลายก้อนหินมานำของเฒ่าพี่น้องค่ะ ถึงบ้านแล้วจ้า โอ้หนักหนัก ป้าเพิ่นพากันไปซื้อขนม ถุงบักใหญ่เลยพี่น้อง ป้า จักโลละบาทเนี่ย มัน2 โลอะ
Det är två sådana här.
2 kilo.
Två stycken påsar.
ว้า
Och sen har jag handlat dig också en sak. Jag tror du kommer gilla.
เนาะ จะพี่น้องคะไปหากินข้าวแลงหาอาบน้ำพี่น้องคะพักผ่อน คลิปนี้ก็แค่นี้นะจ้า พี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีนะคะ